รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
เอาละจ้าเด็กๆ ปล่อย ทีเด็ดกันได้ละ
ใครจะเชื่อคะว่าเกราะลอ กระบอกไม้ที่ใช้ตีไล่นกกาตามหัวไร่ปลายนา จะพัฒนากลายมาเป็นเครื่องดนตรีแห่งความภาคภูมิใจของชาวอีสาน ที่เรียกว่าโปงลาง และจากการศึกษาพัฒนาของครูเปลื้องฉายรัศมี ท่านได้ให้กำเนิดวงโปงลางขึ้นเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2511 และปัจจุบัน ไม่ได้มีแค่ 3G iPad Facebook หรือ Twitter แต่ยังมีโปงลางศิลป์อีสาน โปงลางของคนรุ่นใหม่ ที่จะทำให้โลกได้รู้ว่า พวกเราก็อินเทรนด์เหมือนกันค่ะ สัพเพสัง สังฆภูตานัง สามัคคี วุฒิสาธิกา
ความพร้อมเพรียงของปวงชนผู้เป็นหมู่ยังความเจริญให้สำเร็จ ลุยโลดว่าต้องย่างเด้อ
มาแล้วเด้อพี่น้อง ท่วงทำนองเพลงบ้านเฮา เสียงพิณลอยมาส่งข่าวเสียงแคนหาวมาส่งคำ หลายปองล่างมาแนะนำว่าอีนางมาแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 ดิบดิบดินดิน คือศิลปินบ้านนา มวนน้ำกันเด้อจ้ารับรองเลยว่ายังอินเทรนด์มาก็ลุกมาฟ้อนหากสะออนก็ลุกมาเต้นที่ entertain แบบโอละนอหมอลำมาแล้วเด้อพี่น้อง ห่วงทำนองเพลงบ้านเฮา เสียงพิณลอยมาส่งข่าวเสียงแคนหาวมาส่งคำหลายปองล่างมาแนะนำว่าอีนางมาแล้วเด้ออา ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออกมาเสิร์ฟบ่ต้องอายสาวโปงลางอีนางบ้านเฮาเด้ออายร้องเพลงรอลูกคอหมอลำจากใจ รอมาลัยจากอายอยู่เด้อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 ดิบดิบดินดิน คือศิลปินบ้านเฮา ชีวิตจริงยังเศร้าแต่คนบ้านเฮาใจสู้เด้อ ชอบเห็นคนยิ้มได้จึงแท้ใจสิให้ลืมเซอเด้อไอเด้อคนบ้านเฮาเด้อจำได้บ่นอ มาแล้วเด้อพี่น้อง ห่วงทำนองเพลงบ้านเฮา เสียงพิณลอยมาส่งข่าวเสียงแคนหาวมาส่งคำหลายปองล่างมาแนะนำว่าอีนางมาแล้วเด้ออา ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออกมาเสิร์ฟบ่ต้องอายสาวโพงลางอีนางบ้านเฮาเด้ออายร้องเพลงรอลูกคอหมอลำจากใจ รอมาลัยจากอายอยู่เด้อ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ไหวไหมเพลงพินไหวไหม
ม่วนปะค่ะ ถ้าม่วนขอเสียงหน่อยแล้ว ถ้างั้น เรามามันกันต่อเลยนะคะ
ข้าวเหนียวร้อนๆมาแล้วจ้า นึ่งเองกับมือนะจ้าหอมอร่อยจ้า นี่
เอาว่างนี่ว่างนี่ว่างนี่
ให้เพลงกินก่อนดีกว่าอ่ะเพลง
ตักปลาแดกมาตักปลาแดกมาสมแล้วเร็วมาใส่ตอนยังไงอ่ะตอนยังไง
ตอนใหญ่ๆอ่ะ
จ้า แก ใส่มาใส่มา
หอมที่สุดในสามโลกนี่ละตอนใหญ่ๆนั่นละจัดการเลยเร็วๆๆๆเอาเลยเอาเลยตามเลยแล้วนะแอปเปิ้ลฉันจะขาดใจตายอยู่แล้วแก
ถ้าอยากกินตำบักหุ่งที่แซ่บที่สุดใน3โลกแล้วก็ต้องรอแป๊บหนึ่งของดีมันต้องมีลีลา มะละกอ มิวสิก
ขอมาจัดให้
เป็นลาเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั่นเลือนลอยจงเอ็นดูฮะ
เรียบร้อยแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ
นั่ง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  พร้อมกันยังพร้อมแล้ว
เด็กๆนะเด็กๆเด็กๆเด็กๆมารวมกันก่อนมารวมกันก่อน เหนื่อย
ยังคะ
ครูมีข่าวดีข่าวเด่นมาเล่าให้ฟังมาบอกด้วยแหละว่าเจ้าภาพในงานคืนนี้น่ะจะขอเลื่อนเวลาให้เราไปเล่นตอนนี้เลย
อาจารย์คะ ขอพวกเราเติมพลังก่อนไม่ได้เหรอคะ ถ้าหมดนี่รับรองให้แสดง3 วัน 3 คืนก็ไหว
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ล้อหมุนตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเราไปงานไม่ทันแน่นอน
อาจารย์
เดี๋ยวไม่มีไม่กินจะข้ามเลยค่ะอาจารย์
แค่นี้เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ อาจารย์หิวอ่ะ สงสารเรานะคะหิวเดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นลม
อะ อาจารย์มีทางออกแล้ว
เอาด้วย
ไก่
ของมาม่าของมาม่า
ให้เพลงด้วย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 
กินด้วยกินด้วย
ปลาด้วย เอากินกันเลย
เน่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  จบกันใหญ่เลยนะไม่เผื่อแผ่อาจารย์บ้างเลยนะ
ขอโทษค่ะอาจารย์พวกหนูเพลินไปหน่อยนะคะเอาพวกเราป้อนอาจารย์หน่อยแล้ว
อาจารย์เด้เด้เด้
อร่อยไหมคะ
อ๋อแซ่บมาก
โอ้ยรถคันนี้นี่เองเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฮะ โอ้ดูดิทำยังไงอ่ะโอ้ยมันทิ่มเลย
ไปขับรถไม่มีมารยาท
กินอร่อยอร่อย
โอ้ยพี่ต้องการเป็นเจ้าของถนนเลยเฮ้ยช่วยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยต้องสั่งสอนให้เข็ด อย่าเลยอย่าเลยรีบไปเถอะพวกเราไม่เป็นไรก็ดีแล้วแหละไปเถอะแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุละปลาทุกชีวิตมีค่านะทำไมต้องจบชีวิตลงเพราะความประมาทของคนแบบนี้ด้วยเพลงจะต้องเอาเรื่อง เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยหล่อจัง
เป็นไรเปล่าครับ เป็นไร
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออกมาเสิร์ฟ